รุนแรงขนาดนี้เลยเหรอ
สวัสดีครับ ทุกคนรู้จัก Binary Option ไหมครับ เราสามารถหาเงินจาก Binary Option ได้นะครับ เข้าไปเลยครับที่แอป ไอ คิว Option ครับ แอปนี้เป็นแอปเทรดอันดับหนึ่งของโลกนะครับ มีให้คุณเทรดตั้งแต่นี่เลย Binary Option Cryptocurrency หุ้น Forex ทองคำน้ำมันมีหมดเลยครับวิธีเล่นก็ไม่ยากครับ เข้าไปสมัครเลยครับ แล้วก็จะได้บัญชี demo นะครับ มีบัญชี demo ให้เทรดถึง หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ครับ แล้วก็ถ้าอยากลงเงินจริงขั้นต่ำเริ่มต้นแค่ สิบ ดอลลาร์ ก็สามารถสร้างกำไรกันได้แล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ไปดูผมเทรดเลยครับ นี่ครับ เราก็เข้าไปที่หน้าต่างของแอป ไอ คิว Option นะครับ เราก็เลือกคู่เงินที่เราอยากจะเทรดนะครับ นี่นะ แล้วเขาก็จะมีเปอร์เซ็นต์บอกว่าถ้าเราชนะหรือคาดเดาถูกเนี่ย เราจะได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์นะ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าวันนี้ผมจะได้กำไรเท่าไหร่ครับ เรียบร้อยครับ เห็นไหมครับ ใช้ time frame ระยะสั้น คาดเดาไม่ยากเลยครับ คุณก็สามารถทำได้นะครับ ถ้าอยากเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ กดที่ลิงก์ใต้คลิปเลยครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ โปรดศึกษาก่อนลงทุนครับ ถ้าอยากหาความรู้เพิ่มเติมนะครับ ผมมีช่องมาแนะนำ นั่นคือช่องนี้เลยครับ เป็นเทรดเดอร์จะมาสอนเทคนิคคุณนะครับ ในการทำยังไงให้เราได้กำไรจากตลาดของออปชันนะ แล้วก็มีไลฟ์สไตล์ต่างๆ สนุกๆ มากมายนะครับ ไปดูกันได้ครับ แล้วก็ไปติดตามเขาได้ใน ไอ จี นะครับ มีโอกาสได้รับเงินรางวัล ห้าร้อย ดอลลาร์นะครับ ใน ไอ จี นะ ผมทิ้งไว้ด้านล่างนะครับ ไปทำกำไรกันเลยครับ
กราบสวัสดีพี่บอดี้กับ Ozrealman กลับมาอีกครั้งเนี่ยนะคะกับซีรีส์ของผู้หญิง
เนี่ย
นี่มาไหมวะ
เออพี่มาทำไมเนี่ย
เออ เราเป็น อย่างนี้เหรอ
พี่รู้เปล่าวันนี้พวกหนูจะมาทำอะไร
ไม่รู้
พวกหนูเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าเรื่องของความเป็นห่วงเป็นใยเนี่ยของคนที่คบกันมานานแล้วเนี่ย มันจะไม่ค่อยมีแล้วเขาเรียกว่าจากร้อยลงเหลือศูนย์ใช่ไหมผู้ชายอ่ะ
ของพี่นะ
ใช่
เออ
ลดติดลบ
แต่ถ้าของผู้หญิงถ้าของผู้หญิงจาก
ลบเลยเหรอ
ติดลบติดลบติดลบ
ศูนย์นะมันจะขึ้นถึงร้อยใช่ไหมคือรักมาก ตอนนี้เรารักเขามากไงแต่เราอยากรู้ว่าเขาจะรักเรามากไหม
มาทำอะไรที่นี่วะ
เรา
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไร
วันนี้เราจะมาทดลองกันเลยเนี่ยแต่ละคู่เลยไม่ว่าจะเป็นพี่ชาติ พ่อ
พ่อ
โอแล้วก็ไอ้ยิ้มเนี่ยมาดูกันเลย โดยที่แต่ละคนเนี่ยจะแกล้งล้มในห้องน้ำทำเสียงดังตึงตังตึงตังในห้องน้ำให้มันแบบโอ๊ยจริงๆแม่ล้มจริงเลยก็ได้ล้มจริงเอาหัวฟาดให้เลือดมันไหล
ดูว่าหัวแตก หัวฟาด ไม่เอาเฮ้ยไม่ได้
ฮะ
อะไรไม่หายาก
เออใช่ไหมทีนี้โดยกติกาของพวกเราก็คือแต่ละคนจะแกล้งล้มในห้องน้ำหรือล้มตรงไหนก็ได้ให้เขาได้ยินเสียง
เออ
แล้วตอนล้มน่ะจับเวลาเลยจากโทรศัพท์ของตัวเองเลย
อ๋อว่า
ใครมาเร็วสุดในสี่คนนี้ใครมาเร็วสุด
ว่าเออเออ
ถ้ามาเร็วก็คือว่าเป็นห่วงเยอะ
ใช่
ใช่
ถ้ามาเร็วเนี่ยก็คือถือว่าเขาเนี่ยเป็นเป็นห่วงเป็นใยเราแต่ถ้าบางคนอาจจะไม่มาเลยก็ได้
เออก็คือปล่อยปล่อยไหลเงียบเลยเออ
อาจจะเงียบไปเลยเอออาจจะเงียบไปเลยเดี๋ยวเราไปดูกัน
เออน่าคิดนะ
อ่ะแล้วถ้าพี่ล้มแล้วโอมาล่ะ
เฮ้ยถือว่าพี่กับโอมี something กันแล้วล่ะ หรือว่าพี่เจี๊ยบล้มแล้วพ่อไปอ่ะ เออน่าคิดว่า พ่อเขายิ่งอยากดูของพี่เจี๊ยบอยู่ พ่อ request ว่าขอพี่เจี๊ยบ
อ๋ออ๋อ ไม่มีใคร ใหญ่กว่าของกูเลย
มีกระมังอ่ะรู้จักว่าไปไปไปเดี๋ยวไปดูกันไปไป
นี่ดูไฮไลท์นี่
ตัวเก็บอะไรอ่ะ
เก็บห้องอะดิห้องรกเนี่ย
ดูลูกนี้นี่ดูลูกนี้ดูลูกนี้โอ้โหไอสัตว์นกร่วง
เฮ้ย เฮ้ย
ขึ้นหลังคาเหี้ย
อย่าบังที่ เออ ใครกับใครวะเนี่ย
ลงไงดีวะ จับเวลาก่อนจับเวลาก่อน
อีตอแหล
เนี่ยตำห้องน้ำ
ต้องอย่างนั้นแหละ
รุนแรงขนาดนี้เลยเหรอ
ปวดท้องมั้ง เข้าวะ
เอ้ยมึงเรียกมึงอ่ะ
เจอนี่แน่เลยแมงมุม
ใครเล่าใครเป็นห่วง
ธรรมดา
ต่ำ
มันร้องตลอดแหละ
กูว่าหนักแล้วแหละ
เข้าเปล่าวะ
ไม่ไม่เมียมึงอ่ะ
เอาเอากุญแจเปิด ไอ้เฮียเข้านี่หว่า
มันเรียกมึง ก็ใช่ไงแต่มันเรียกมึง
ถ้าวันหนึ่งฉันหายไป
มันมึงไม่เปิดประตูมันจริงดิออกมาได้เปล่า
เป็นไร เป็นอะไร
หลังจากที่เราแอบดูแล้ว <laughs> พี่โบหวยโหนขนาดนี้มันยังไม่มาเลย เดี๋ยวก่อนนะ
เนี่ยมันขันเปิดได้เลย
เปิดปั๊บแล้วอ้าผ้าคิดทำไงอ่ะ
ไอ้เจ๊ เมียมึงร้อนในห้องน้ำมึงจะไปบ้างไหม
เอ้าเหี้ยมันออกมาได้เมื่อกี้
มันร้อนในห้องน้ำ
ไหน อะไรอ่ะ
พี่โบร้อนจะตายอยู่แล้ว
ตัว
ตายแล้ว
ทำไมข้างนอกไม่มีนอนหรือยังไง
เขาล้มตั้งนานแล้วเนี่ยหนึ่งนาทีเนี่ยเขาตายแล้วหัวเลือดไหลเต็มแล้ว
ไหนอ่ะ ไหนล้ม อะไร อะไรล้มอะไรหนึ่งนาที ไหนล้มไหนแผลไหนอะไรอ่ะ
เขาแกล้งตัวไงดูว่าตัวจะรักเขาแค่ไหน
นี่เสียงนี้
รัก
กดไปเลย
รักรัก
หุบปากระยำของคุณเดี๋ยวนี้นะ
แล้วเกี่ยวอะไรกับล้มในห้องน้ำอ่ะ
เขาแข่งกันว่าถ้าพวกกูเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพี่โบแม่หรือว่าพี่เจี๊ยบเนี่ยเออล้มในห้องน้ำมาแฟนใครจะเข้ามาเร็วกว่ามึงน่าจะแพ้แล้วแหละ
เออ ไม่กูนี่เร็วสุดแล้วกูเร็วสุดแล้ว
หนึ่งนาที
เร็วสุดเยี่ยเร็วสุดเยี่ยอะไรเมื่อกี้ยังกอรีเพย์ดูอยู่เลย
เชื่อกูเหอะ เฮ้ย
ไม่ได้เนี่ยตัวไม่รักเขาตัวไม่รักเขา
ก็ตัวบอกว่าตัวมาเก็บของในห้องน้ำกูจะไปรู้เหรอ
ไปเลยเก็บของห้องน้ำไปเลย
ก็นึกว่าแค่แก้วตก
พี่โบหนูแอบดูอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เสียงพี่โคตรโหยหวนเลย พี่แบบโอ้
ใช่เหรอ
ยโอ้ยโอ้ย
มันไม่มาช่วยพี่เลยอ่ะมันไม่รักพี่
ไม่จริงหรอก
ไม่ยังกอ replay ดูอยู่เลย
ไม่จริงหรอก
ไปเลย
อ๋ออันนี้ถ่ายคลิปแกล้งใช่ไหม
เออ
เชื่อกูดิกูเนี่ยเร็วสุดแล้วกูเป็นคนรักเมียสุดแล้ว
เท่าไหร่พี่โบเมื่อกี้เท่าไหร่
ก็โถนาทีฝ่านี่ถือว่าไวมากแล้วนะ
กว่าไม่ได้กดหยุดเลย
นาทีกว่าอ่ะให้
ที่เห็นเมื่อกี้หนึ่งนาทีกับสิบวิ
อ่ะโอเค
เออหนึ่งนาทีสิบวิ
เดี๋ยวใส่แต้มคะแนนให้พี่ยิ้มด้วยนะคะหนึ่งนาทีกับสิบวิ
ชัวร์โถกูชนะอยู่แล้ว
โหเป็นเรื่องจริงนี่เขาตายไปแล้วเนี่ย
ก็ถ้าถ้าถ้าเนี่ยถ้าแข่งกันจริงๆแล้วเขาเขาชนะยังไงเขาก็ชนะคนอื่นไม่สนใจเมียเขาหรอก
โบเสร็จยัง
ฮะ
โบเสร็จยัง
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วเหรอ
ค่ะค่ะพี่ทำไมคะ
มันจะได้นอนกับโบไง
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะ
อะไรวะ
เขาหื่นอะไรกัน
มาไงวะ
รับรับงานไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ย
ลูกค้ามาแล้ว
อ่ะโอเคเดี๋ยวปิดประตูห้องไปแต่แม่แต่แม่
อะไรวะ
เอาไป
ไอ้เหี้ยนี่ช่องอะไรเนี่ย
พร้อมปะแม่ พ่ออยู่ในห้อง เดี๋ยวส่งพี่หน่องไปละเดี๋ยวแม่ ล้มหน้าห้องพ่อ
Meanwhile.
เพราะสะพานสูงสิบเจ็ดล้านอะว่าไง
ไอ้เขากดมาเนี่ยก็ยังไม่ตอบรับเลย
พร้อมไหมแม่ ไปไปไป
อะไรวะ
จะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอ
เอ้า มึงทำไมเป็นเป็นคนอย่างนี้วะ ฮะ กูบอกให้เดินระวังระวัง แม่งเป็นไรเปล่าสมองสมองขึ้นเดี๋ยวไปผมไปหาไปกูจะหาเมียใหม่มึงก็ไม่ต้องนะ เร็วไป หาหมอเปล่า แม่งบอกกี่ครั้งแล้วว่าเดินดีเดินดีเดินดี ไม่เชื่อกูหรอกแม่งเอ้ยไหนเป็นไรเปล่าแม่งเอ้ยกูก็เบื่อที่จะไปมีเมียใหม่รำคาญเหลือเกินทำไม
สุดยอดเลยอ่ะ
ยอดอ่ะ
เออไป
กูรู้สัญชาติมันตาตอนนี้เลยนะ
สุดยอดเลยอ่ะ
ทำไม
เมื่อกี้กี่วิอ่ะ
สามสิบสามวิ
ทำไม
สามสิบสามวิ
ลุก
เออ
ไปหาหมอเปล่า
พ่อ
อ่ะ
พ่อเขาไม่สนใจ
ทำไม
สุดยอดเลยอ่ะ
เลยแล้ว เขาสนใจแต่เมียเขาอย่างเดียว
สามสิบสามวิ
เป็นไร
สามสิบสามวิ
ทางนี้พ่อทางนี้
ความไวในการวิ่งมาของพ่อเลยสามสิบสามวิ
ทางนี้พ่อทางนี้
ไปไปไปหาหมอหาหมอ
ทางนี้แม่เขาไม่ได้ล้มเขาแกล้งล้ม
เออ
เป็นอะไร
เขาแกล้งล้ม
แกล้งล้ม
แกล้งเพื่ออะไร
ตอนนี้นะครับเขาอยู่ที่หนึ่งนะครับคุณบุญยังนะครับสามสิบสามวิ
เราจะดูความเป็นห่วงเขาแข่งกัน
เออแข่งกันอยู่
มีพี่ชาติมี
ขอบใจ ที่เธอห่วงใยฉัน
เฮ้ยอย่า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 
กูก็หลงดีใจ
ดูดูดูขึ้นไม่ได้เลยนะ
แม่ง
ต้องบอกก่อนว่าเรามีการแข่งขันกันเกิดขึ้นในบ้านหลังนี้
รางวัลที่หนึ่งไป
นี่มึงก็ไม่บอกโอ้โห
ไม่รางวัลที่หนึ่งไปดูมักกะลีผลผลสดเดี๋ยวพาไป
กูสนใจมึงอยู่เนี่ย
เออนั่นแหละนี่ถามจริงเมื่อกี้วิ่งมาดูหรือว่าวิ่งมาเช็ค
มาดี
เช็คว่าตายยัง
แล้วก็จะเอาไว้แต่ยินน้ำเลย
โอ้โธ่
อย่าพูดดัง
ทำประกันมาเยอะ
กูอยากให้มันตาย
Hello there.
ตายแล้ว
เมื่อกี้ใครใส่สไลด์เฟกคะโทษที
ไม่เป็นเอฟเฟกต์ของจริงเลยเมื่อกี้
ไหน
กูอ่ะไม่อยากจะคุย
ไหม
เพราะเรื่องความไวอ่ะ ไม่มีใครเป็นต่อกูหรอก
ห้าวิเสร็จ
เย้
พี่เจี๊ยบ พวกมันเล่นเกมอยู่ในห้องอยู่ไปถ่ายให้หนูเลย หนูจะไปล้มในห้องน้ำ
มา ไป
ของหนูนะหนูบอกเลยโออ่ะห้าวิ
ห้าวิใช่ไหม
ห้าวิ
ห้าวินี่คือต้องถึงตัวเดียวแล้วใช่ไหม
ถึงแล้วถึงแล้วระดับโออ่ะมันที่สุดแล้ว
ไม่น่าเชื่อผู้ชายคนนี้เป็นคนที่ห่วงเมียมาก
Meanwhile.
ดูนะดูนะ
อยากจะร้องดังดังพูดให้ใครต่อใครได้รู้
เสียงแบบ
เดี๋ยวเป็นไร
ร้องเพลงเหรอ
เดี๋ยวเป็นไร
น่าจะร้องเพลง
เดี๋ยวเป็นอะไร
การปะ
เป็นอะไร
กูสี่กูพระกูการเนี่ยนะ
กูยังไม่ทันกดเกมเสร็จเป็นแค่อะไรวะ
เฮ้ยอะไรของมันวะ
ไอ้สัตว์อีดอกทองช้ำยัด
เป็นอะไร เสียงมึงก็ไม่ใช่นะเฮีย ไอ้เฮียอะไรจะคลอดลูกเหรอ เสียงมึงไม่ใช่แล้ว เสียงมึงก็ไม่ใช่แล้ว เป็นอะไรนะคลอดลูกเหรอ
โอ้โหอุตส่าห์คุยไว้ว่าห้าวิ สี่สี่สิบห้า
ก็เสียงมันไม่โหรู้ว่าไม่ได้อยู่ในอันตราย
อันตรายอยู่
ขี้เหรอลุกขี้ เมื่อเป็นขี้เมื่อกี้ไม่ออก
กูเจ็บหลังมากเลยเมื่อกี้กู
ทำอะไรอ่ะ
ทำอย่างนี้ไง
ขอเอาก็ได้เนี่ยทุบเอาก็ได้ยินแล้ว เนี่ยทุบ ก็ได้ยินแล้ว
มึงโง่ มึงอยู่ในกะลาอยู่
แพ้ติดกันเอาหลังไม่ชนเดี๋ยวก็หัวแตก นี่
นี่อันนี้ของเจ็บของจริงนะ อันนี้ของของจริงแล้วแหละ
อะไรวะ
จะคุยไว้ว่าห้าวิ
เป็นไร
สี่สิบห้าวิ
เท่าไหร่นะ
สี่สิบห้าวิ
คุณอยู่ที่สองนะครับตอนนี้
อ่อนมาก
ก็ไม่โหลก็ไม่โหล พอเลยทำอะไรกันทำอะไรกันเมื่อกี้ทำอะไรกัน
ไม่ทันกดเกมเสร็จเป็นแค่อะไรวะมันจะเล่นเกมเลยพี่น้องให้เปิดเกมให้
ใช่
มันนานเกินไปอ่ะ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูพี่ชาติเดี๋ยวดูพี่ชาติดูพี่ชาติไป
ไม่อะไรกันครับ เฮ้ยพี่ราน ต้องไลฟ์สดด้วยวันเนี้ย ใช่ถ้าไม่ไลฟ์สดแม่งไม่ได้
บ้าพี่อย่าบ้าไลฟ์สดขายไม่ได้นะ
ไม่ใช่ไลฟ์สดเพจอะเพจสำราญนินจาเดี๋ยววันนี้เจี๊ยบมันจะไลฟ์สดขายนี่ขายของ
Meanwhile, in our universe.
เป็นไร
โอ๊ย เจ็บ
เป็นไรเป็นไรลุกขึ้นมา
มึงใครเนี่ย
เป็นไรโอ้ย เฮ้ยเป็นไรเป็นไรออกไปโอ้โห เดี๋ยว
เกิดอะไรขึ้นครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นไรเจ็บตรงไหน เจ็บตรงไหน ฮะเจ็บขาเหรอตรงไหนวะ
ไป
เฮ้ย
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวตกลงเมียใคร เมียใคร
มึงไอ้คนเสื้อแดงมาเก็บหมดมา
โอ้ยไม่ได้พี่คนนี้เขาเป็นห่วง
เฮ้ยโอ้โหโอ้โห
พี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบกี่วิกี่วิ
เสื้อแดงมาเก็บเนี่ย
นี่ถือไว้เนี่ยเดี๋ยวจะรู้เดี๋ยวจะดูน้อย
โอ้ยเยอะไปพี่ไปไป
ฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม ฉันมีสิทธิ์จะรักไม่ผิด
ลุกขึ้นมาเป็นไรเกือบล้มอ่ะ เดี๋ยวกูกระทืบเรียบร้อยกันเดี๋ยวกูช่วยมาได้เนี่ยเป็นไงห่วงใยตั้งหนาไป ไอ้เหี้ยห่วงจริงๆรู้ไหม
เฮ้ย
ยัง ไปเข้ามา
เดี๋ยวผม
เป็น
เดี๋ยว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 
เป็นไร
กี่วิกี่วิ ยี่สิบหกเฮ้ย
ทำไมอ่ะ
นี่อันดับหนึ่งเลยครับเนี่ย
อันดับหนึ่งที่อะไรกูไม่ทันเสื้อแดงวิ่งเข้ามา
นี่อันดับหนึ่งเลยครับเนี่ย เชิญด้านหน้าเลยเชิญด้านหน้าเลยครับเชิญเชิญด้านหน้าเลยครับ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่มึงล้มนะไม่ได้มีการ
เอ้าเอ้า
อะไร
ทำไมทำไมพี่เร็วกว่าผัวเขาอะ
พี่มาแล้วไม่ช่วยเหรอ มา ไม่แล้วมึงเสีย
เอาเอา
ไอ้จับวิ่งเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่สำราญโคตรแมนอ่ะ
ถามหน่อยเป็นอะไรกันทำไมเร็วกว่าผัวเขาอะ
อะไรกันเนี่ยมึงทำอะไรกัน
เปล่าแค่ลองใจผัว
เขาแข่งกันอยู่
แต่บังเอิญพี่สำราญ เขาช่วยเร็วไปหน่อย
เขากำลังแข่งกันอยู่ว่าเนี่ยถ้าเมียล้มเนี่ยใครเป็นคนที่วิ่งได้ช่วยเร็วที่สุดแต่เมื่อกี้เจี๊ยบล้มอ่ะพี่สำราญเร็วกว่าพี่ไง
ใช่
ยี่สิบหกยี่สิบหกวิอะ
ยี่สิบสี่ได้มั้งถ้าพี่สำราญไปอ่ะ
โอ้โห
ร้องเหมือนหมาโดนรถทับไอ้เหี้ยใครจะไปเชื่อว่าล้ม
เอางี้เอางี้ เอางี้เอางี้เดี๋ยว
เจอจิ้งจกตุ๊กแก
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับเดี๋ยวกลับไปสรุปกันที่บ้านว่าใครใครเร็วสุด มีของรางวัล
เอาที่ถ่ายคลิปอยู่เหรอ
เออ
<laughs>
วั วันนี้หลังจากที่แม่มา
สถิติเป็นไงบ้าง
สถิติไป
อันดับหนึ่งอ่ะยี่สิบสี่วิ
อันดับสองสามสิบสามวิอันดับสามสี่สิบสามวิและอันดับสี่หนึ่งนาทีสิบวิ
อันดับหนึ่งยี่สิบสี่วิอยากรู้ไหมใคร
อันดับหนึ่งอันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งได้แก่
พี่สำราญ
คือ
เขารักเมียมาก
รักเมียมากมากรักเมียเขามากครับ
ไม่เกี่ยวเขาได้ไงเนี่ย
อะไรอะไร
คุย
เอาเอาไวเอาไวกับพี่ชาตินะ
อันนี้โอ้โหน้องฟังกันเนี่ย
เขารักเมียเขาอ่ะ
ทำไมนะมันเกิดอะไรขึ้นทำไมพี่สำราญถึงเร็ว
ก็
เขารักเมียเขาไง
พอพี่เจี๊ยบร้องกรี๊ดปั๊บด้วยความเป็นห่วงเมียไง
วิ่งไป
พุ่งเลย
ใช่
พุ่งเลย
ที่วิ่งที่วิ่งเร็วเนี่ยไม่ใช่เมียหรอกพี่เจี๊ยบ
เออ
ไม่เขาลืมตัวป่ะ
อันนี้ไม่ใช่
ลืมตัว
ที่อะไรเนี่ย
เราอะไปต่างจังหวัดจังหวัดบ่อยก็อย่างเงี้ย
อ๋อ
เออ
มึงมึงไปเมียก่อนก่อนที่เขาจะซ้อมกัน
อันดับสองอันดับสองสามสิบสามวิก็คือพ่อนั่นเอง
เราเราได้เหลือตัวช่วงนี้เราชนะ
อันนี้นี่พุ่งออกมาเลย
อันดับสามสี่สิบสามวิก็คือคู่ของเยลเองทำไมมาช้าวะเพราะว่าไอ้เหี้ยนี่มันโกงอ่ะมันให้ไอโอไอ้นี่อยู่
เปิดฟีฟ่าไม่ติดอ่ะ
และอันดับสุดท้ายหนึ่งนาทีสิบวินาที
แชมป์เลย
เชิญเชิญเลย
เมียมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้
เดี๋ยวมันน่าดีใจตรงไหนวะเนี่ย
ภูมิใจ
ในห้องนอน
ถ้าเกิดเรื่องจริงตายหาแน่นอน
ไม่ในห้องนอนกับในห้องน้ำเหรอ
เราลงโทษเลยนะ
นี่มันใกล้กันมันใกล้กัน
แล้วต้องบอกเลยว่าถ้าเยียวไม่เอากล้องเข้าไปมันก็ไปเดินไปหา
ไอ้เหี้ยไม่สะกิดสะกิดแล้วสะกิดแล้วสะกิดอีกไม่ไปด้วย
ลงโทษถอดเสื้อ
ทำอะไร
ทาสี
เก่งในพอแล้ว
โอเคค่ะก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
เอาไม่มีลงโทษทาสีเหรอ
ชนะ
ไม่มีมาแล้วบ๊ายบาย
โอ้ยวูดเทคก็ต้องเข้าก่อน